G8 2.0 นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะ ส่งงานครับ Accord G8 2.0 นะฮะ คันนี้โปร 5,000 จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ล้อ 20 เบรกโตหน้าหลังนะครับ แล้วก็ มาเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไง แก้ตัวสั่นด้วยนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องบีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่าง 120 นะฮะ น้ำมันโซฮอล์95 Accord G8 2.0 ไมล์เยอะๆด้วยอ่ะ ยาวไปยาวไป โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ